อนุบาลรือสอสวัสดีค่ะ พบกับวิชาคอมพิวเตอร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยคุณครูพี่นะ ในวันนี้นะคะ ครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาเรียนรู้ในส่วนของวิธีการใช้งานโปรแกรม PowerPoint เบื้องต้นกันค่ะ เนื่องจากว่านักเรียนนะคะก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเรียกใช้โปรแกรม PowerPoint ไปแล้ว และได้รู้จักเกี่ยวกับส่วนประกอบของหน้าต่างโปรแกรม PowerPoint กันไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้งานโปรแกรม PowerPoint เบื้องต้นกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็เปิดคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ โดยคุณครูนะคะจะใช้งานโปรแกรม PowerPoint โดยเริ่มจากการเรียกใช้โปรแกรมด้วยวิธีแรกนะคะ นั่นก็คือการกดไอคอนนะคะ เราก็เริ่มกดดับเบิลคลิกนะคะที่ไอคอนโปรแกรม PowerPoint นะคะ แล้วเรามาเริ่มนำเสนอนะคะ เริ่มทำงานนำเสนอใหม่นะคะก็คืองานนำเสนอเปล่า ทีนี้นะคะเราก็จะเห็นส่วนประกอบของหน้าต่างโปรแกรม PowerPoint กันแล้วนะคะ เราจะมาสร้างสไลด์กันนะคะ ก็จะมีกล่องข้อความนะคะ กล่องข้อความสำเร็จรูปเรียบร้อย เราก็สามารถพิมพ์ข้อความนะคะ ที่เราต้องการสร้างสไลด์นะคะได้ หรือต้องการพิมพ์ข้อความแค่กล่องเดียวนะคะ เราสามารถลบกล่องข้อความที่มีอยู่แล้วของเขาก็ได้นะคะ หรือสามารถเปลี่ยนฟอนต์นะคะ เปลี่ยนฟอนต์ของตัวอักษรเป็นแบบนี้ หรือเพิ่มขนาดของฟอนต์ให้ใหญ่ขึ้นก็ได้นะคะ ทีนี้เสร็จแล้วหนึ่งสไลด์ ทีนี้เรามาลองสร้างอีกหนึ่งสไลด์ดูนะคะ เราก็สามารถกด Enter เพื่อสร้างสไลด์ใหม่หรือกดไปนี่เลยเลื่อนเมาส์ไปที่สไลด์ใหม่นะคะ กด Enter ทีนี้เราต้องการสร้างกล่องข้อความด้วยตัวเอง เราก็สามารถลบกล่องข้อความเดิมของโปรแกรมได้นะคะ โดยการไปกดแทรกไปที่กล่องข้อความ แล้วก็สามารถกดพิมพ์ กดพิมพ์ข้อความที่เราต้องการนี้นะคะ นี่นะคะ เปลี่ยนฟอนต์ได้ตลอดเลย เปลี่ยนขนาดของฟอนต์ก็ได้ ถ้าไม่พอเราก็สามารถเลื่อน กล่องข้อความได้ หรือสามารถแทรกรูปภาพ แทรกตาราง แทรกวิดีโอเสียงได้ นี้เรามาลองแทรกรูปภาพที่มีอยู่ในอุปกรณ์ของเรา นี่เลยนะคะ สามารถแทรกรูป ทีนี้วิธีการใช้งานเราก็จะเห็นมุมมองด้านล่างสไลด์1จาก2แสดงว่าเราสร้างแค่2สไลด์ และตอนนี้คุณครูกำลังอยู่ในหน้าของสไลด์1นะคะ ถ้ากดไปที่หมายเลข2ก็กำลังอยู่ในหน้าของหมายเลข2นะคะ ทีนี้ในส่วนของการออกแบบ เราสามารถออกแบบพื้นหลังนะคะ อาจจะเป็นแบบสำเร็จรูปที่มีให้เรียบร้อย หรือเราจัดพื้นหลังนะคะ จัดรูปแบบพื้นหลังที่ เราสามารถเลือกได้เองอย่างเช่นแบบเติมแบบทึบแบบไล่ระดับสีหรือเพิ่มลวดลาย ทีนี้ถ้าเราต้องการแบบสีทึบสีเดียวเราก็สามารถเลือกสีได้ จะใช้แบบเพียงสไลด์เดียวหรือตั้งค่าทั้งหมดก็ได้อย่างนี้นะคะ และมาดูวิธีการเปลี่ยน การเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนสไลด์จากสไลด์1ไปสไลด์2วิธีการเปลี่ยนเราเปลี่ยนยังไง แบบแยกก็ได้แบบสุ่มได้หมดเลยและนี่เลยภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวของแต่ละข้อมูล แต่ละอักษรหรือแต่ละรูปภาพ เราต้องการให้มันเข้ามาในสไลด์ของเราในลักษณะแบบไหน นะคะ อันนี้อยากให้ แยก เราก็ทำแบบแยก แบบนี้เราใช้แบบสุ่ม นะคะ อันนี้เราใช้แบบสุ่ม อันนี้เราเปลี่ยนเป็นแบบแยก นะคะ เราก็ได้แล้ว2สไลด์ ทีนี้เรามาดูวิธีการ นั่นก็คือกดไปที่การนำเสนอสไลด์เพื่อดูตัวอย่างนะคะ มันจะทำงานต่อเมื่อเรากดคลิก แต่เราสามารถตั้งค่าได้ว่าให้เล่นเองก็ได้ เมื่อกี้คุณครูอยู่ในหน้าสไลด์ที่2 ถ้าจะเริ่มตั้งแต่แรกกดไปที่สไลด์แรก นะคะ มันก็จะขึ้นมา ตามที่เราได้กำหนดไว้ง่ายๆ อย่าลืมกดไฟล์เพื่อบันทึกข้อมูล ถ้าเป็นเอกสารการนำเสนอใหม่นะคะ ก็สามารถกดไปที่บันทึก แต่ถ้าเป็นเอกสารนะคะ ที่เราต้องการ เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็สามารถ กดบันทึกได้ แต่ถ้าเราต้องการสร้างสไลด์เพิ่มนะคะ เป็นอีกไฟล์หนึ่ง ก็สามารถกดบันทึกเป็นได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเรียนรู้วิธีการใช้งานโปรแกรม PowerPoint เบื้องต้น นักเรียนสามารถลองฝึกปฏิบัติได้นะคะ หรือสามารถทบทวนในส่วนของทฤษฎีนะคะ ที่คุณครูได้สอนไปแล้วนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับรหัสประจำคลิปในวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า numlock ค่ะ N U M L O C K numlock นะคะ ปุ่ม numlock นะคะ จะเป็นปุ่มที่อยู่ตรงส่วนของคีย์บอร์ดที่เป็นตัวเลขนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ คีย์บอร์ดถ้ามันไม่มีไฟขึ้นเราไม่สามารถที่จะกดตัวเลขได้ หรือมันจะมีบางประเภทนะ คีย์บอร์ดบางประเภทที่จะไม่มีในส่วนของสัญลักษณ์ไฟขึ้นนะคะ บางครั้งเวลาเราจะกดตัวเลข นักเรียนก็มักจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมถึงกดตัวเลขไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปกดปุ่ม Num Lock ตัวนี้ก่อนนะคะ ถึงจะสามารถกดตัวเลขได้นั่นเองค่ะ หลังจากชมคลิปจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับคุณครูด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในวิชาคอมพิวเตอร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อนุบาลรือสอขอบคุณค่ะ